12 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาวิ่งเพลินไปหน่อยกลับมาบ้านไข้ขึ้นเลยครับ <laughs> นี่ก็เป็นปัญหายอดฮิตที่เจอหลายคนเหมือนกันนะครับ ที่แบบออกกำลังกายแต่ทำไมป่วยทำไมบาดเจ็บหรืออะไรนู่นนั่นนี่และนี่แหละครับคือคำตอบก็คือเราทำมากเกินไปครับ บางคนทำหนักบางคนทำเยอะแล้วมันเกิน limit กว่าที่ร่างกายเราจะรับไหว ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือป่วยหรือบาดเจ็บไปเลยนั่นเองนะครับ ดังนั้นอย่าหาทำนะ สิ่งที่เราควรทำก็คือทำทุกอย่างอยู่บนความพอดี ผลลัพธ์ที่ดีจึงจะบังเกิดนะครับ ไม่ว่าจะออกกำลังกายเพื่อดูแลสุขภาพหรือรูปร่าง ก็ควรทำอยู่บนความพอดี อันนี้ในเคสของ cardio เห็นไหมครับ พอเราทำเยอะเกินไปมันร่างกายก็โอ้โหล้าเหนื่อยจนเครียดจนป่วย และถ้าเกิดว่าเราไปในเชิงของ weight บางคนออกหนักมากครับ บางคนยกหนักเวอร์ครับ เยอะจนแบบ อื้ออะอื้ออย่างเงี้ย โอ้ยพอร่างกายรับไม่ได้รับไม่ไหว บางทีไม่ใช่แค่ป่วยนะครับ บาดเจ็บไปด้วยแล้วต้องพักรักษาตัวอีกนานเลยนะครับ กว่าจะกลับมาเริ่มใหม่ซึ่งมันก็ไม่ควรจะเป็นอย่างนั้น และที่สำคัญการออกกำลังกายที่ดีก็ควรที่จะมีวันพักผ่อนให้เขาด้วยนะครับ สัก 1-2 วันต่อสัปดาห์กำลังพอดี ไม่ใช่ออกกำลังกายตะบี้ตะบันหนักๆทุกวี่ทุกวันผมก็ไม่แนะนำเช่นเดียวกัน เราพักเพื่อให้ร่างกายเราได้พักฟื้นเพื่อฟื้นฟูผลลัพธ์ที่ได้จากการดูแลสุขภาพและรูปร่างจะเห็นผลลัพธ์ได้ดีและเร็วกว่ามาก ถ้ายังไงลองฟังคลิปนี้แล้วเอาไปปรับใช้กันดูได้เลยนะครับ